สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ พามาทำคลิปนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นการขับแบบต่อเนื่องเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเป็นตัวอย่างนะคะ เหตุการณ์ที่เราจะเจอวันนี้คือขับผ่านหมู่บ้านนะคะ ไปตามป้าย Vorfahrtstraße เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูเทคนิคแล้วก็การวิธีการขับผ่านหมู่บ้านในเขตชนบทกันนะคะ คือมันไม่ใช่ตัวเมืองนะมันเป็นหมู่บ้านที่อยู่แบบ ยิบย่อย ทั่วๆไปนะคะ ข้างหน้าเจอป้ายให้ทางแน่นอนค่ะ เราต้องชะลอก่อนที่จะออกถนนใหญ่ถูกไหม แต่ก่อนที่จะถึงป้ายให้ทาง คุณจะเจอเส้นประตัวนี้คือ ถ้ามีจักรยานกำลังผ่านซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย คุณต้องหยุดก่อนที่จะไปถึงถนนใหญ่นะคะ จักรยานจะใช้เส้นเล็กๆเนี่ยหรือคนเนี่ยใช้ในการข้าม ถ้าเรามาทางตรงก็จริง แต่คนกำลังจะข้ามถนน คนกำลังข้ามถนน คุณก็ให้หยุดก่อนเส้นประนะคะ ปล่อยคนเดินปล่อยจักรยานให้ไปให้หมดแล้วถึงจะขับต่อไป จนถึงป้ายให้ทาง พอมาถึงป้ายให้ทางแล้วมองซ้ายมองหน้ามองซ้ายมองหน้านะคะ ว่างเข้าไปได้เลย ไม่จำเป็นต้องหยุด stop เหมือนป้าย stop นะคะ ถ้าป้ายหยุดคุณต้องหยุดจำได้ไหมคะ แต่ถ้าป้ายให้ทางคุณสามารถที่จะขับไปแล้วชะลอ แล้วก็เข้าไปได้เลย ไฟเลี้ยวก็เปิดทุกครั้งนะ <laughs> โอเค ต่อมานะคะ ตอนนี้เราอยู่เกียร์สามเนาะห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขวามือมีป้ายสีเหลืองๆส้มๆนะคะ บ่งบอกว่าคุณกำลังเข้าเขตหมู่บ้านนะคะ เขตหมู่บ้านเนี่ยทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จะใช้ประมาณเกียร์สาม ความเร็วไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ และระวังรถที่จอดข้างทางด้วยนะคะ ถ้าเราอยู่เลนขวาเนี่ย ขวามือของเราอาจจะมีรถจอดได้ทุกเมื่อนะคะ ในหมู่บ้านนะ โอเค แล้วเรายังอยู่ป้าย Vorfahrtstraße นะคะ เพราะว่าไอ้เส้นที่เรามาเมื่อกี้มันมีป้าย Vorfahrtstraße อยู่ตรงแยกนะคะ ตราบใดที่ยังไม่เจอป้ายให้ทาง ป้าย stop ไฟแดง หรือป้ายสิ้นสุด Vorfahrtstraße นะคะ สิ้นสุดถนนทางเอกคุณก็ยังใช้สิทธิ์ทางเอกก่อน สิทธิ์ทางเอกก็คือมีสิทธิ์ไปก่อนรถทางขวาและรถทางซ้ายนะคะ เห็นไหมเอ่ย พอเข้าหมู่บ้านปุ๊บ ปกติในหมู่บ้านเราจะใช้กฎขวาก่อนซ้ายถูกไหม แต่ด้วยถนนเส้นนี้ใช้ป้ายถนนทางเอกในการบังคับนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันเหมือนแบบถนนเส้นหลักอะอะนะ พูดง่ายๆเนาะ เวลาไม่มีไฟแดงอะไรเลย เราก็ไปตรงได้อย่างเดียวนะคะ กรณีที่เราจะไปตรงนะ วันนี้ก็คือจะขับผ่านเนาะ แปลว่าเราจะตรงอย่างเดียว ไม่มีการเลี้ยวนะคะ Vorfahrtstraße นะคะ ก็คือถนนทั้งเส้นเลยนะคะ เรามีสิทธิ์จะไปก่อนรถทางขวา และรถทางซ้าย ขับไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะยังอยู่ในหมู่บ้าน ระวังเด็ก ระวังคน ระวังจักรยานเหมือนปกตินะคะ ถ้ามีบอลลอยมาบนถนนเราก็ลดความเร็วได้เลยนะคะ มีเด็กอยู่ข้างถนนเราก็ต้องลดความเร็วเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ ในหมู่บ้านจะมีรถจอด บางทีก็จะจอดขอบถนนแบบนี้นะคะ วิธีการก็คือมองกระจกหลัง มองข้างหน้าว่างไหม มองกระจกหลัง ถ้าว่างปุ๊บ มองกระจกซ้าย เปิดไฟเลี้ยวนะคะ พอเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บก็เหมือนกันแบบขับผ่านไปทางเลนซ้ายอ่ะ เพื่อที่จะแซงรถที่จอดอยู่นะคะ แต่คุณต้องเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้ง มองข้ามไหล่ซ้ายทุกครั้งก่อนที่จะออกเลนซ้ายนะคะ แต่กรณีที่รถสวนทางมา มีรถเยอะๆสวนทางมา ให้คุณหยุดรอหลังสิ่งกีดขวางอยู่นะคะ เพราะว่าเลนของคุณมันถูกปิดกั้นเนาะ คุณก็ต้องหยุด แต่กรณีนี้คือ คุณสามารถที่จะเปิดไฟเลี้ยวซ้าย มองข้ามไหล่ซ้ายนะคะ มองทุกอย่างเรียบร้อยก็ออกซ้าย แล้วค่อยเปิดไฟเลี้ยวขวาออกขวา กลับมาเลนของเรานะคะ กรณีถนนว่างนะ มันก็จะเป็นสเต็ปต่อเนื่องแบบนี้นะคะ ในหมู่บ้านเวลาข้ามสิ่งกีดขวางเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะคะ คือให้บ่งบอกว่าฉันจะข้ามไปเลนซ้ายแป๊บนึงนะ อะไรแบบเนี้ย เห็นไหม เปิดไฟเลี้ยวนะคะ พอว่างปุ๊บมองขวาอะไรให้เรียบร้อย เปิดไฟเลี้ยวขวากลับมา ความเป็นจริงมันจะเร็วมากนะคะ เราท่องสเต็ปให้ได้ ข้างหน้ามีป้ายข้างบนบอกว่าระวังจะเป็นโค้งซ้ายนะคะ ถ้าคุณจะเลี้ยวซ้ายคือมันจะเป็นแบบโค้งซ้ายที่ค่อนข้างจะชันหรือหักศอกเนาะ เอาภาษาพื้นเมืองพื้นบ้านของเรา ซ้ายมือเนี่ย ถ้าคุณจะไปตามซ้ายเนี่ย ใช้ความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เวลามีป้ายระวังอยู่ข้างบนแบบนี้ แล้วป้ายกำกับความเร็วอยู่ข้างล่างก็คือว่า โค้งเนี้ยควรที่จะใช้ความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ แต่ถ้าพ้นโค้งไปแล้ว คุณกลับมาใช้ความเร็วปกติได้ ความเร็วปกติหมายถึงว่าตอนก่อนหน้านี้คุณใช้ความเร็วอะไรล่ะนะคะ นึกภาพออกไหม อย่างเช่นก่อนหน้านี้เราใช้ความเร็วที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็หมายความว่าหลังป้ายเนี้ยเขาเตือนนะว่าป้ายเนี้ยมันจะชันมากนะคะ หักศอกมากนะคะ ลดความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือเขาถือว่าเขาเตือนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าพ้นโค้งไปคุณสามารถกลับมาใช้ความเร็วปกติได้นะคะ เวลามีป้ายความเร็วกำกับคู่กับป้ายระวังอะไรสักอย่างนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แต่มันค่อนข้างที่จะชัน เพิ่งก็เปิดไฟเลี้ยวเนาะ ระวังเด็ก โอเค ถ้าใครจะเลี้ยวขวาค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ แต่การตรงไปมันไม่ค่อยอันตรายนะคะ ความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิมละ เห็นไหมคือมันไม่มีป้ายสิ้นสุดจำกัดความเร็ว สามสิบ นะ เพราะว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะเขาแค่เตือนว่าโค้งเนี้ยให้ใช้ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอพ้นจากสิ่งที่เขาเตือนแล้วนะคะ เราก็ใช้ความเร็วปกติของเราได้นะคะ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางอีกแล้วนะคะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ แต่ถ้าก่อนที่จะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายจำได้ไหมคะ มองกระจกหลัง มองข้างหน้า มองกระจกซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้าย มองกระจกหลัง มองข้ามไหล่ซ้ายเนาะ เพราะว่าต้องมองซ้ายทุกครั้งยืนยันนะคะว่าไม่มีคนที่จะแซงซ้ายเราไปเนาะ เราถึงจะออกซ้ายได้ อันนี้คือที่เขาบังคับนะคะ บางทีมันก็มีหลายเหตุการณ์เหมือนกัน เราคิดว่าเราอยู่คนเดียวบนถนน แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ จุดจุดนั้นกลับมีคนจะแซงซ้ายเราไปด้วย มันก็เลยจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็ช่างนะคะ ทุกครั้งต้องมองจบด้วยการข้ามไหล มองข้ามไหล มองไปเลยนะ มองข้ามไหล แล้วมองไปให้เห็นข้างหลัง ว่ามีคนจะมาทางซ้ายมือคุณไหม อันนี้กรณีจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ไฟเลี้ยวก็เปิดทุกครั้งนะคะแต่ถ้ารถสวนทางมีมาเยอะ คุณหยุดรอหลังรถสีขาวก่อนนะ กรณีนี้คือถนนโล่งนะคะ โอเค เปิดไฟเลี้ยวกลับมาเนาะ ใช้ท่าเหมือนเดิมในการเลี้ยวนะคะ เกียร์สามอยู่ในหมู่บ้าน มาถึงจุดจุดนี้ เพิ่งจะหยุดให้เห็นก็คือซ้ายสุดนะคะ ป้ายสีส้มจะเป็นป้ายสิ้นสุดเขตหมู่บ้านแล้วนะ เขาแจ้งแล้วว่าหลังเส้นเนี้ย หลังป้ายเนี้ย คุณใช้ความเร็วได้ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะมันเป็นเขตเชื่อมต่อหมู่บ้านนะคะ มันไม่ใช่ทางด่วนเนาะ ก็คือเส้นนั้นคุณจะใช้ได้ความเร็วที่ หนึ่งร้อย ไม่เกิน แล้วขวามือคือระวังจักรยาน พอเจอป้ายระวังจักรยานปุ๊บ เราก็ยังเหยียบคันเร่งไม่ได้เยอะนะคะ เห็นไหมข้างหน้ามันจะมีทางเชื่อมต่อขวาไปซ้ายซ้ายไปขวา บางทีเราคิดว่าขวาว่างนะ จักรยานไม่มีมาจากทางขวา แต่ทางซ้ายนะคะ เมื่อกี้เรามองไม่เห็นว่ามีรถจักรยานมาทางซ้ายไหมนะคะ เวลาเจอป้ายระวังไม่ว่าจะระวังอะไรก็ช่างให้ลดความเร็วไว้ก่อน เพื่อความเพื่อความปลอดภัยนะ เพราะมันอาจจะมีจักรยานกำลังข้ามถนนอยู่ก็ได้ <laughs> บางทีจักรยานเขาไม่ได้มาแบบเฉพาะผู้ใหญ่เขาก็มาเด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ระวังนิดนึง โอเค ถนนอาจจะขรุขระนะคะ เขาก็บอกไว้เนาะ ขับนอกหมู่บ้านแล้ว คุณใช้ความเร็วได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่พอเอาจริงๆ มันก็จะมีองค์ประกอบอื่นนะคะ รถยนต์จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ รถยนต์ก็คือบางทีก็เหยียบอย่างเดียวเนาะ ถ้าคุมรถได้ก็ไปเลย แต่ถ้าคุณขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ถนนขรุขระเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตราย ถึงเขาจะไม่ให้เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือปกติก็จะให้ขับถึง หนึ่งร้อย เนาะ แต่ถ้าช่วงไหนที่ถนนขรุขระ ขอแนะนำเลยนะคะ ไม่ควรที่จะใช้ความเร็วสูง เพราะว่าถนนขรุขระสามารถทำให้คุณล้มได้ ไอ้พื้นสกปรก อย่างเช่นมีแบบเศษหินเศษปูนเศษทรายเศษการเกษตรที่มันหล่นตามพื้น อันนั้นก็ทำให้คุณล้มได้นะคะ เส้นทางไหนที่คิดว่าไม่ปลอดภัย ไม่ควรใช้ความเร็วสูง มาข้างหน้านี้นะคะ ก็จะหยุดให้แป๊บนึงก็คือเห็นป้ายเหลืองๆนี้ไหมมันจะแตกต่างจากทางด่วนนะคะ ในการบ่งบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเนี่ยเขาจะใช้ป้ายสีเหลืองๆเนี่ยเนาะเวลาที่จะบอกว่าเออข้างหน้าเนี่ยจะมีแยกไปทางหมู่บ้านนี้นะ ข้างหน้านั้นก็จะไปเมืองนู้นนะ ซ้ายมือจะไปเมืองนี้นะ ก็จะเป็นป้ายลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาที่เราอยากจะไปทางไหนก็ดูไว้ก่อนเลย อ่านชื่อสถานที่ที่เราจะตรงไปได้นะคะ แต่กรณีนี้เพิ่งจะตรงไปอย่างเดียวเนาะ เรายังเป็น Vorfahrtstraße อยู่นะคะ แยกเมื่อกี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะไปก่อน เห็นไหมคะ ป้าย Vorfahrtstraße ป้ายนี้จะอยู่ก่อนหรือหลังแยกก็ได้นะคะ เราถ้าขับตามป้ายนี้ไปอะตราบใดที่คุณยังไม่เจอป้ายสิ้นสุดทางเอก ป้าย stop ป้ายให้ทางหรือไฟแดงเงี้ย โดยปกติคุณจะมีสิทธิ์ไปก่อนนะคะ หรือไปเจอไอเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูป้ายอีกแบบหนึ่งที่ถ้าไปทางไหนแล้วคุณจะสิ้นสุดทางเอกนะคะ เดี๋ยวจะบอกนะ โอเค ขับไปเรื่อยๆนะคะ ความเร็วขึ้นขึ้นลงๆแล้วแต่อารมณ์ <laughs> โอเคค่ะ ป้ายนี้บอกว่าระวังนะคะ Straßenschäden นะคะระวังถนนขรุขระเนาะเตือนสองครั้งละตอนนี้ถ้าถนนขรุขระเนี่ยเขาถือว่าเขาระวังแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาบางทีเขาอาจจะไม่รับผิดชอบนะ เวลามันก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะ อย่างเช่นบางที่เขาอะบอกว่าถนนขรุขระแล้วนะแค่แล้วฝรั่งนะ เวลาเวลารถเขาพังหรือรถเขาแบบเสียหายอะเขาไปฟ้องว่าเอ้ยถนนพังอะอะไรแบบเนี้ยทำให้รถฉันเสียหาย แต่ถ้าเขามีป้ายแบบนี้แล้วอะเราจะไปฟ้องเขาก็ไม่ได้นะ เพราะเขาได้เตือนแล้วว่าถนนขรุขระอาจจะเกิดอันตราย อาจจะเกิดความเสียหายกับรถยนต์ของคุณได้นะ อันนี้มันก็แบบเทคนิคการคิดดีๆเหมือนกันนะคะ ลดความเร็วลงนะคะ ตามสภาพที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุด มาป้ายนี้นะคะ ป้ายนี้คือกำกับว่าขับไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ limit ความเร็ว พอเขา limit แบบนี้ปุ๊บ ไม่ว่าจะกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ให้ลดความเร็วลงนะคะ ตามเขาเลย เพราะว่ามันจะต้องมีอะไรแน่นอนนะคะ เวลาเขาเจอเจอ limit ความเร็วแปลว่าไม่ไม่ควรที่จะขับเร็ว อาจจะมีป้ายรถเมล์อยู่ตรงนั้น อาจจะมีบ้าน อาจจะมีทางแยกอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาถึงลดความเร็วเราลงนะคะ ไม่ให้ขับด้วยความเร็วสูง เพราะจะเกิดอุบัติเหตุเนาะ ข้างหน้านี้ก็เป็นหมู่บ้าน เป็นบ้านคน เป็นป้ายรถเมล์ เห็นไหมเอ่ย เหตุผลที่เขาให้ลดความเร็วลงนะคะ ต่อมาขวามือ เขาจำกัดความเร็วแค่ระยะสั้นๆนะคะ ขวามือนี้ก็คือบ่งบอกว่า จำกัดความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ หลังจากป้ายนี้ก็คือใช้ความเร็วได้ปกติที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะคะ เวลาถ้าขับในชีวิตจริงเนี่ย ตามป้ายก็ดีนะ เพื่อความปลอดภัย ถึงจะขับมอเตอร์ไซค์ก็ช่างนะคะ ส่วนเวลาสอบคือคุณก็ต้องตามป้ายเป๊ะๆนะคะ เวลาสอบครูเขาก็จะดูว่าคุณได้สังเกตป้ายข้างทางหรือเปล่าว่าเขาเตือนอะไรบ้างนะคะ ก็ความเร็วก็ไม่เกินหนึ่งร้อยเนาะ แต่มันเป็นทางโค้งไง <laughs> จะไปให้ถึงหนึ่งร้อยเลยมันก็อันตรายเกินไป แล้วเราไม่ได้ขับคนเดียวนะคะ พึ่งก็จะขับมากับเพื่อนกับแฟนกับอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบตามๆกันไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องส่งความเร็ว ข้างหน้านี้นะคะ จะเข้าเขตหมู่บ้านอีกแล้ว แต่เพิ่งจะหยุดให้เจอ ป้ายนี้ก่อน สังเกตไหมคะว่าป้ายเนี่ยจะประมาณว่าเขาบอกเขาวาดไม่ใช่แค่ตรงกับแยกอย่างเดียวนะ เขาวาดเป็นทางโค้งเลยเห็นไหมคะ พึ่งอ่ะ จะโค้งขวาไปนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะวาดให้เห็นแล้วแหละว่าลักษณะโค้งจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ ให้โค้งไปทางขวา ถ้าคุณจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ไป Rheinfeld ก็ เตรียมตัวที่จะเลี้ยวซ้ายได้เลยนะ ข้างหน้าเป็นชื่อหมู่บ้านนะคะ บ่งบอกว่าคุณอยู่ คุณกำลังเข้าเขตหมู่บ้านอีกแล้วนะจ๊ะ ลดความเร็วลงที่ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็ตบมาเกียร์สาม แล้วก็พยายามลดความเร็วลงเลยนะคะ ถ้ามัน เลยป้ายนิดๆหน่อยๆเนี่ย ชีวิตจริงไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเวลาสอบหลังป้ายคุณต้อง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็คือแบบ เอามาเป็นตัวอย่างนะคะ เข้าเขตหมู่บ้านความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วป้ายที่บอกต่อเนื่องกันเลย ก็คือเขาให้เวลาเราอ่านด้วยนะ <laughs> แบบเจอป้ายนั้นปุ๊บทำตัวแบบนั้น พอเจอป้ายนี้ปุ๊บทำตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ป้ายนี้เหมือนเดิมค่ะ เป็นโค้งที่เขาแจ้งเลยนะคะ ระวังโค้งที่คุณจะเจอเนี้ย เป็นโค้งหักศอก หรือโค้งที่ค่อนข้างจะชันไปทางขวา ความเร็วนะคะ ลดลงเลยนะคะ มันไม่ใช่โค้งขนาดใหญ่ที่แบบ ไปด้วยความเร็วสูงได้ เขาก็จะบอกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วป้ายนั้นพ้นไปแล้วก็จะเจอป้ายนี้ เห็นไหมคะ ข้างบนมี Vorfahrtstraße แล้วถ้าคุณตรงไป เอ่อ หรือเลี้ยวซ้ายเนี่ย คุณก็จะหมดสิทธิ์ทางเอกแล้วนะคะ มันจะเป็นขีดไม่ทึบใหญ่ แต่ถ้าคุณจะเลี้ยวขวา ไปตามโค้งเนี่ย เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะคะ คุณก็จะวิ่งตามถนนทางเอกต่อไป นึกภาพออกไหม ก็คือพอเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ปุ๊บ แปลว่าคุณไม่ใช่ทางเอกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะวิ่งขวาเนาะ เปิดไฟเลี้ยวขวาตามไฟตามถนนทางเอกไป โค้งชันมาก โอเค ดีไม่มีรถสวนมานะคะ พึ่งก็ไม่ค่อยชินเส้นนี้เนาะ เสร็จแล้วก็เห็นไหม ขวามือบอกว่าคุณอยู่บนถนนเส้น ถนนทางเอกเนาะ เพราะเมื่อกี้เราวิ่งตามไอ้เส้นทึบดำๆบนป้ายมานะคะ ก็วิ่งตามถนนทางเอกมานะคะ แล้วซ้ายมือบ่งบอกว่าคุณกำลังจะพ้นเขตหมู่บ้านนะคะ พอหลังจากป้ายซ้ายมือสีเหลืองๆนี้หมายถึงว่าคุณเนี่ยสปีดความเร็วได้เลยนะคะ แต่ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนขวามือก็บอกว่าไอ้เส้นเนี้ยมันเป็นถนนทางเอกอยู่นะคะ คุณมีสิทธิ์ไปก่อนรถทางขวาและรถทางซ้าย มันก็จะเพื่อการยืนยันเราด้วยนะว่าเราขับด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะคะ แบบไม่ต้องไประวังซ้ายระวังขวาอะไรแบบเนี้ย ข้างหน้าโค้งมองไม่ค่อยเห็นระวังนะคะ การขับมอเตอร์ไซค์ชิดขวาไว้ ขับรถก็ต้องชิดขวาไว้ก่อนนะคะ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเวลารถสวนมา เดี๋ยวดูในกล้อง ถ้าไม่มีรถสวนมันก็โอเคไป แต่ถ้ามีรถสวนก็อันตราย ถ้าเราชิดซ้ายเวลาเข้าทางโค้งนะคะ โค้งให้กว้างแล้วค่อยตีเลี้ยวเลนเข้ามา เห็นไหม มีรถขนาดใหญ่ผ่านมา แทบจะกินพื้นที่เราด้วยนะ ดีที่เราชิดขวาไว้นะคะ รถยนต์เหมือนกันนะคะ เข้าโค้ง แล้วยิ่งมอเตอร์ไซค์มันเป็นคันเล็กไง เขาก็ไม่ได้สังเกตอะไรเรามากมายนะคะ เราอยู่บนถนน Vorfahrtstraße อยู่เหมือนเดิมนะคะ ความเร็วใช้ได้นะคะ แต่ถ้ามีสิ่งตัดหน้าเรานั้นคือมันเป็นเหตุสุดวิสัยเขตอันตรายอยู่แล้วนะคะ ป้ายขวามือนี้บอกว่าหลังจากป้ายนี้คุณห้ามแซงนะ ใช้บังคับกับรถทุกประเภทนะคะ มอเตอร์ไซค์ด้วยเหมือนกันนะห้ามแซงนะคะ ถึงตรงกลางถนนมันจะมีไม่มีเส้นทึบ แต่ว่าใช้ป้ายนี้บังคับ แปลว่าหลังจากป้ายนี้ปุ๊บ เราห้ามแซงนะคะ ไม่ว่าข้างหน้าจะเกิด จะมีรถช้าขนาดไหน เราก็ห้ามแซง อาจจะเป็นเพราะมีแยกอยู่ข้างหน้าหรือป้ายรถเมล์อะไรก็ได้นะคะ โอเค ในภาพนี้คือมันเป็นแยกนะคะ เนาะ ต่อมาป้ายนี้นะคะ ป้ายข้างหน้าสุดที่เราเจอขวามือก่อนนะ ระวังอาจจะมีรถจอดอยู่ข้างทางนะคะ สัญลักษณ์นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แปลว่าถ้าคุณมาด้วยความเร็วเนี่ย คุณควรที่จะลดความเร็วเพื่อที่จะดูแน่ใจว่าหน้าคุณจะไม่มีสิ่งกีดขวางเนาะ บางทีมันเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เวลามีรถจอดอยู่ข้างหน้าคุณนะคะ แล้วหลังจากป้ายระวังมีรถจอดข้างทางเนี่ย ก็จะเป็นป้ายสิ้นสุดการจำกัดการแซงนะคะมันก็จะต่อเนื่องกันเลย แปลว่าหลังจากป้ายเนี้ยคุณแซงกันได้แล้วนะ อนุญาตเลยตามสบายนะคะ เห็นไหมเขตนี้ก็จะมีแบบอาจจะมีรถจอดหลายทางเนาะโอเค มันก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าอากาศดีๆถึงจะขับมอเตอร์ไซค์ได้ <laughs> เพราะว่าค่อนข้างที่จะหนาว <laughs> ถนนลื่น ต่อมาป้ายข้างหน้านี้นะคะ แจ้งเตือนอีกแล้วว่า ระวังทางโค้งซิกแซก ถ้าเพิ่งคิดเพิ่งจะคิดประมาณนี้นะ โค้งที่เราจะเจอมันคือจะซิกแซกแบบซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้เลย แล้วมันค่อนข้างที่จะชัน ชันหมายความว่าคุณอาจจะต้องพอซ้ายปุ๊บไปขวา ซ้ายปุ๊บไปขวาเหมือนแบบที่เราเรียนมาแบบซิกแซกอะนึกออกไหม แปลว่าเราต้องลดความเร็วแล้วเตรียมจับพวงมาลัยให้แม่นนะ ให้แน่นเลย เดี๋ยวมาดูโค้งที่เราจะเจอจะเป็นแบบไหนนะคะ ลดความเร็วได้เลยนะคะ ไม่ต้องเร่ง เห็นไหม ขวา แล้วก็ซ้ายหักศอกทันทีนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วในการขับมอเตอร์ไซค์ถ้าใครที่กำลังฝึกขับหรือเรียนขับหรือสอบขับนะคะ เอ่อท่าที่ฝึกที่ครูสอนเนี่ยเขาสอนให้เราใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะคะ เวลาเจอโค้งเจออะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้เราที่อาจจะไม่คุ้นถนนเนี่ยจะได้ผ่านพ้นตรงนั้นไปได้นะคะท่าประจำเนาะจับไม่ต้องกลัวล้มนะคะ จับพวงมาลัยให้แม่น แล้วก็ตีโค้งตีอะไรก็ได้ตามสะดวก แต่ไม่ต้องใช้ความเร็วมากนะคะ โอเค คลิปนี้ก็คิดว่าจะต้องจบไปแล้วนะคะ ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเกียร์ยังไงอย่างเงี้ยเพิ่งคิดว่าวิดีโอเนี่ยวิดีโอเนี่ยคุณสามารถย้อนกลับไปดูอีกรอบนะคะ แล้วดูตรงหน้าจอพึ่งดีๆนะคะ ว่าแต่ละจุดแต่ละช่วงพึ่งใช้เกียร์อะไรนะคะ มันจะเหมือนรถยนต์เลยนะคะ มันจะไปเหมือนรถยนต์เลยนะคะ เพราะในหมู่บ้านเราใช้ความเร็วไม่ได้นะคะ สามารถที่จะมาคัดลอกการเปลี่ยนเกียร์ได้นะคะ ช่วงโค้งเนี่ยใช้เกียร์สอง ช่วงโค้งแบบนี้ผ่านหมู่บ้านแบบนี้ใช้เกียร์สามอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพิ่งทำคลิปมาให้เรื่อยๆ ถ้าใครสนใจคลิปแบบไหนเพื่อที่จะไปเป็นแนวทางให้ตัวเองก็สามารถที่จะติดตามชมได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ